สวัสดีค่ะช่วงนี้ติดตามชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นวันแรกวันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีโดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ทั้งในรอบเช้ารอบบ่ายและรอบเย็นจำนวน ยี่สิบสาม คน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พระนคร ล้านนา และสุวรรณภูมิ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเอ็ด คนโอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติหน้าที่การงานความสำคัญตอนหนึ่งว่าปัจจุบันวิถีชีวิตของคนเราเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนมากส่วนหนึ่งเนื่องมาจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารเทคโนโลยีดังกล่าวนี้แม้จะมีประโยชน์หลายอย่างเช่นช่วยให้คนเราสามารถค้นคว้าหาความรู้ตลอดจนติดต่อสื่อสารกันได้กว้างขวางรวดเร็วขึ้นก็จริงแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดหรือไม่พิจารณาเลือกสรรให้ดีก่อนก็อาจก่อให้เกิดโทษเสียหายได้ข้อนี้บัณฑิตทั้งหลายคงจะเข้าใจดีแล้วเพราะต่างก็สำเร็จการศึกษาในระดับสูงและมีโอกาสได้ใช้สื่อเทคโนโลยีรวมทั้งเรียนรู้ถึงประโยชน์และโทษของสื่อเหล่านั้นมาพอสมควรเมื่อออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานจึงขอให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างในอันที่จะใช้สื่อเทคโนโลยีให้เหมาะสมและให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์เพื่อให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์เป็นความเจริญแก่ตนเองและส่วนรวมพร้อมทุกส่วน